ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ดอยหัวหมดตรงใกล้อุ้มผางนะจะมาดูนกฮูกกันนะครับนะ อันนี้ไปอุ้มผาง นะมาจากอุ้มผางนะครับมาที่จะไปทุ่งใหญ่นเรศวรทางนี้นะครับที่ไอเซปะละที่ผมไปมาเมื่อวาน นะ ครับหายังไม่เจอน่าจะไป ผิดที่ เนาะ <laughs> ขึ้นไปบนเขานู่น เขาเดินกันมาทางนี้ <laughs> ครับเข้าผิดซอย เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยน ไปเดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันจะมีไหมเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงบริเวณที่มี เจ้าพิศวงนกฮูกแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันตรงนู้นเขาว่ามีเยอะ มีนักท่องเที่ยวมาดูนะครับนะ หลั่งไหลกันมาเยอะแยะเลยบริเวณนี้อ๋อเขาล้อมไม่ให้เลย ล้อมเชือกไว้บริเวณนี้เยอะ ครับมาดูเจ้านกฮูกกันเป็นยังไง เดี๋ยวดูสินี่ มันไม่เอ่ย ดูมันเล็กอะ นะครับนกฮูกนะครับนะลักษณะของมันเวลาถ่ายรูปมาอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนนกฮูกนะ อันนี้ด้านบนต้นเป็นแบบนี้ อันนี้ด้านบนมันนะโอ้ ด้านบนจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนะ ส่วนด้านข้างโอ้กล้องสั่น ด้านข้างประมาณนี้นะครับ อันนี้มันซูมเลยก็สั่นๆหน่อย เนี่ยประมาณนี้นะด้านข้าง นะบางมุมก็จะไม่เหมือนนกฮูกนะต้องหามุม แต่มุมนี้โอเคได้นกฮูกละ นี่แน่ นะครับเหมือนนกฮูกไหม เหมือนนะ โอเค เจอแล้วสมหวัง
โอ้โหอันนี้
นกฮูกนกฮูก
เละแล้ว ลองตรงไปดูที่เดิมนะพี่
ตัวโคตรเล็กเลยนะครับ <laughs> ดูอย่างนี้ไม่เห็นต้อง เข้ามาเข้ามา เข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันก็ซูมเข้าไปอย่างเงี้ย นะครับนะ แต่ ตัวต้นก็ เกือบไม่สมบูรณ์แล้วครับ ก็มาเจอได้ประมาณนี้นะครับมาทีหลังเขาละ เคร
เขามาเจอที่กิโล8เลย